กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Golden of Victory nikke วันนี้ทางตัวเกม nikke ได้อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับผม นั่นก็คือน้องeleggนั่นเอง มาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ครับผม กิจกรรม Boom Day เอ้ย ไม่ใช่ละ คนละเกมกัน สำหรับอีเวนต์ Boom Day นะครับผม ก็จะเปิดให้เพื่อนๆได้เข้าไปเล่นเสพเนื้อเรื่อง พร้อมกับให้เพื่อนๆได้เก็บแต้มเพื่อแลกของรางวัลอีกมากมายนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการตัวรุ้ง หรือตัวฟ้าที่จะเอาไปเปิด เอาตัวละครนะครับผมก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับผมเก็บแต้มให้ครบเพื่อแลกของรางวัลให้ครบนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเปิดกาชากันดีกว่าครับ เอาละครับ สิบโลแรกมาลุ้นกันครับ โอ้โห ฟ้า ม่วง โอ้โห ขาวจั๊วะ ต่อไปครับผม อีกสิบโลครับ โอ้โห โอ้ยทอง ทองมา เอ้ย หรือว่าคลิปนี้จะจบเร็วๆ โอ้โห ตัวเดียว โอ้ย ขอให้ออกตัวหน้าตู้ ไม่ก็พิวกริม มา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  อะไรมิสลิด โอกาสลุ้นสูง โอ้โห เรียบร้อยครับผม <laughs> ยี่สิบโลครับ
じゅっけんのにけエレグですぞ。
ยี่สิบโล ยี่สิบโลจบเร็วเว้ย จบเร็ว โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ยี่สิบโลครับผม อยู่ไหนเนี่ย รับแร่พลัง นี่ครับผม สวยงามครับ
今日は何をするのですかな？
ดีไซน์สวยงามมาก
もちろんブームですかな。
เราไปดูพรีวิวตัวตัวละครกันดีกว่าครับผม โอ้ แจ่มมากแจ่มมากครับ <laughs> โอ้
へへ、
เด้งมาก
ブームがあれば地上に一人で取り残されても構いませんぞ。
ไปดูท่ายิง โอ้ ปืนนี่มัน คุณคุณไม่เพื่อน นี่มันปืนจากดูมนี่นะ <laughs> Fucking gun. บี เอฟ จี <laughs> โอ้แต่เรามี บี เอฟ จี มันยิงคนนะเนี่ย โอ้โอ้เด้ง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 โอ้เด้งเกินเด้งเกิน <laughs> เอาละครับ เรามาลองใช้น้องจริงๆกันในหมวดเนื้อเรื่องดีกว่าครับผม ไป let's go เว้ย มีเนื้อเรื่องด้วย ขออนุญาตอ่านสักครู่นะครับผม ขอตัดก่อนครับ
に片付けましょう。
โอ้ในสุดก็ถึงฉากต่อสู้ โอ้ยิงรัวยิงรัวกระสุนตั้งสามร้อย
バッテリーオーバーロード。
โอ้ โอ้ อะไร <laughs> ยิงลงคมกำแพง เอาตายแล้ว โอ้โห อย่างรวดเร็ว ยังไม่ทันได้ใช้เบิร์ดเลย
勝利しました。
มาลองในห้องจำลองดีกว่าครับผม โหมดอื่นมันตายง่ายเกิน ไม่ทันได้ดูเบิร์ด
戦闘が終わったらダメですよ。
มาแล้ว มาแล้ว ยิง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 โอ้ยิงวะยิงวะยิงวะสาดกระสุน โอ้โอ้เด้งเด้งเด้ง
バッテリーオーバーロード。
เบิร์ดมาแล้วครับผมเบิร์ดเบิร์ดมาแล้วปึ๊บ
ブームブームブーム。
โอ้ อืม
セブンスドワーフフルアクティブ、貫け。
skill อะไรเนี่ย
行くぞ、こやつめ。
โอ้สโนไว้ยิงวืดเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้เห็น skill burst น้องไปเรียบร้อยครับ
見ただろ、私も強えけど仲間たちはもっと。
ก็จบลงไปกันแล้วนะครับเพื่อนๆ กับคลิปเปิดกาชาตัวละครใหม่ elegg นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นคลิปอัดเสียงครั้งแรกของผมนะครับผม หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนผมขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วถูกใจ ผมขอช่วยเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more.